นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับจนถึงปีนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยนับได้ว่ามีการฟื้นตัวอย่างมากเลยนะครับโดยทางรัฐบาลจีนนะครับได้มีการคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจจีนจะมีการเติบโตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สอดคล้องกับทางธนาคารโลกนะครับหรือว่า World Bank เนี่ยที่ก่อนหน้านี้มีการประเมินไว้ว่าจะมีการเติบโตที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยความน่าสนใจในปีนี้ของจีนนะครับก็หนีไม่พ้นเรื่องของ เอ ไอ นะครับที่มี DeepSeek ที่เป็นที่พูดถึงในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้ครับในขณะที่บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Tencent นะครับบริษัทที่เข้าไปถือหุ้นอยู่ในบริษัทเกมมากมายได้ประกาศผลกำไรออกมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ เอ ไอ Cloud Service นะครับที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งครับ หรือจะเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi นะครับที่กระโดดลงมาทำตลาดในรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นะครับในปีนี้นะครับเขามีการคาดการณ์ว่าจะมีการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้กับลูกค้าถึง สามแสนห้าหมื่น คัน ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยมีการส่งมอบไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คันนะครับเราจึงเห็นว่ามีโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นของจีนอยู่นะครับและทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเพียงกระแสระยะสั้นหรือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาววันนี้เรามาคุยกับผู้รู้จริงครับคุณณัฐกิจกำธรกิติกุลจากบลจ.กรุงไทยครับสวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับคุณฟิน
อ่าตอนนี้เนี่ยในภาพรวมเศรษฐกิจจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าบลจ.กรุงไทยของเราเนี่ยค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกกับตัวเศรษฐกิจจีนนะครับถึงแม้ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยเราอาจจะเห็นเรื่องของความผันผวนจากนโยบายภาษีของทางคุณทรัมป์เข้ามากระทบตลาดบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของตัวเศรษฐกิจในระยะยาวเองเนี่ยเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับโดยได้รับแรงสนับสนุนจากนโยบายของทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนโยบายการคลังนะครับผ่านการกระตุ้นภายในประเทศ
ครับ อืม
นะครับหรือว่านโยบายการเงินนะครับโดยการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายของทางธนาคารกลางจีน
ครับ
นะครับในขณะที่ในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนักลงทุนค่อนข้างกังวลกันนะครับเราก็มองว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปแล้วครับ
ถามเพิ่มเติมครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกาและทางจีนเนี่ยก็มีการตอบโต้ด้วยการขึ้นกำแพงภาษีด้วย พี่ออฟคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการลงทุนในจีนยังไงบ้างครับ
ครับก็แน่นอนว่าในระยะสั้นๆเนี่ยส่งผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่าทางจีนเองเนี่ยเขาก็พึ่งพาภาคการส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตลาดสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่เป็นปลายทางในการส่งออกของเขานะครับเพราะนั้นระยะสั้นๆแน่นอนการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าโดยสหรัฐเนี่ยก็จะกระทบกับภาคส่งออกของจีนนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางจีนเองเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือปัญหานี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่ทางคุณทรัมป์เนี่ยเขาขึ้นดำรงตำแหน่งในครั้งแรกนะครับเราจะเห็นว่าทางจีนเองเนี่ยมีการกระจาย supply chain ออกไปยังประเทศอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการย้ายฐานการผลิตไปอยู่ในเวียดนามหรือไปอยู่ในอินเดียนะครับแล้วเพื่อส่งออกไปที่สหรัฐอีกทอดหนึ่งซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นมาตรการที่ทำให้ทางสหรัฐเนี่ยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าโดยตรงกับจีนเนี่ยมันไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ นะครับเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณทรัมป์เองเขาก็จะพยายามขึ้นภาษีประเทศอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่จีนเพียงอย่างเดียวครับ
คือพี่ออฟกำลังจะบอกว่าแม้ว่าในระยะสั้นจะมีผลกระทบบ้างแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็ยังน่าลงทุนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเองเนี่ยเราก็เห็นสัญญาณที่ฟื้นตัวดีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ
อืมโอเคมาในคำถามต่อไปนะครับคือผมเนี่ยทราบมาว่าปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนกองทุนรวมหลักทำไม KTAM ถึงเลือกเป็น Schroder ครับ
ครับก็อย่างที่คุณฟินแจ้งนะครับเราเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงกองทุนรวมหลักเป็นของค่าย Schroder นะครับโดยจุดเด่นของทาง Schroder เองเนี่ยคือการคัดเลือกหุ้นแบบรายตัวหรือว่าการทำ bottom up เป็นหลักนะครับรวมถึงเขาสามารถลงทุนได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของอุตสาหกรรมนะครับที่สามารถลงทุนได้ยืดหยุ่นมากๆนะครับหรือในแง่ของ market cap หรือว่าขนาดหุ้นที่ไปลงทุน
ครับ
นะครับซึ่งทาง Schroder เองเนี่ยสามารถลงทุนได้ทั้งในหุ้นขนาดใหญ่หุ้นขนาดกลางหรือแม้แต่หุ้นขนาดเล็กที่มีแนวโน้มเติบโตดีเนี่ยเขาก็สามารถลงทุนได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ อืมพี่ออฟพอจะบอกได้ไหมครับว่าธุรกิจที่ทางกองทุนไปลงทุนเนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างหรือว่ามีบริษัทอะไรบ้างครับ
ได้ได้ครับก็ด้วยความที่ว่ากองทุนนี้เนี่ยเน้นการลงทุนในหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่เป็นหลักนะครับหรือที่เราเรียกว่าหุ้นจีน A share นะครับทำให้อุตสาหกรรมที่ไปลงทุนเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากกองทุนจีนอื่นๆที่อาจจะลงทุนแบบ all share หรือว่าเน้นกลุ่ม H share นะครับซึ่งตัว A share ที่เป็นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยส่วนมากจะเป็นภาคธุรกิจที่เน้นพึ่งพาเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการบริโภคภายในประเทศนะครับเรื่องของสถาบันการเงินภายในประเทศหรือว่าภาคการผลิตพวกกลุ่ม industrial ต่างๆภายในประเทศนะครับก็จะไม่ได้พึ่งพาเศรษฐกิจโลกขนาดนั้นนะครับ
ก็หมายความว่าเอ่อธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจของจีนเองเนี่ยมีความแข็งแรงในตัวของเขาเอง
ถูกถูกครับก็จะไม่ได้พึ่งพาเศรษฐกิจโลกมากเหมือนพวกกลุ่มหุ้น tech อย่าง Tencent หรือ Alibaba ที่อาจจะพึ่งพาการส่งออกหรือพวก e-commerce จากต่างประเทศค่อนข้างเยอะครับ
ครับผมถามพี่ออฟงี้ครับว่ากองทุน เค ที A Share เนี่ยเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนหรือว่าสไตล์แบบไหนครับ
ครับก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยจริงๆก็มีอยู่หลายตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นจีน A share แผ่นดินใหญ่ตลาดหุ้น H share ที่จดทะเบียนอยู่ในฮ่องกงนะครับซึ่งตัว A share เองเนี่ยด้วยความที่เขาเน้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับเน้นการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักเนี่ยก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในประเทศจีนแล้วก็เติบโตสอดคล้องไปกับตัวเศรษฐกิจของจีนจริงๆนะครับรวมถึงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นจีน H share ที่เป็นตัวห่างเสงเทคพวกนี้เนี่ยระดับราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆคนอาจจะกังวลแล้วก็ไม่กล้าที่จะซื้อแล้วนะครับในขณะที่ตัวตลาดหุ้นจีน A share เนี่ยยังค่อนข้าง laggard อยู่หรือว่าปรับตัวขึ้นไม่ได้เยอะนะครับก็จะตอบโจทย์การลงทุนในส่วนนี้
ถ้าสมมุติว่าแบบผมเป็นนักลงทุนฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย เอ่อมีคลาสแบบไหนให้เลือกบ้างครับ
ครับก็สำหรับกองทุน เค ที A Share นะครับเรามีทั้งขีด A ที่เป็นสะสมมูลค่า นะครับแล้วก็เรามีกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือว่า RMF สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยครับ
ทางนักลงทุนฟังมาถึงตรงนี้ครับเขาสนใจในกองทุน KTA Share ต้องทำยังไงบ้างครับพี่อ๊อฟ
ครับก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจนะครับสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade นะครับหรือสามารถติดต่อผ่านตัวแทนผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนได้เลยนะครับหรือนักลงทุนท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้ครับ
และนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจในตลาดหุ้นจีนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกองทุน KTA Share ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ที่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค แทม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คำเตือน กองทุนมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือได้รับเงินคืนตามวงเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน